แชร์ว่อนคลิปสรยุทธขับรถไปทำงานชาวเน็ตหลุดโฟกัสจับผิดที่พวงมาลัยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจและพูดถึงกันเป็นอย่างมากเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปขณะที่สรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ขับรถไปทำงานแต่เช้าตรู่พร้อมเผยภาพบรรยากาศของกรุงเทพในวันนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าจะเป็นวันที่มีอากาศเริ่มเย็นและเข้าสู่ฤดูหนาวจริงๆโดยจะเริ่มเย็นตั้งแต่ภาคอีสานตามมาด้วยกรุงเทพและปริมณฑลโดยเจ้าตัวเผยว่าวันนี้ในกรุงเทพอากาศอยู่ที่ 28.5 องศาเซลเซียสแต่ที่น่าสังเกตคือมีหมอกให้เห็นซึ่งคุณสรยุทธคาดว่าที่เห็นไม่น่าจะเป็นหมอกแต่น่าจะเป็นฝุ่นมากกว่าทั้งนี้ชาวเน็ตหลายคนกลับไม่ได้โฟกัสเรื่องฝุ่น PM 2.5 หรือเรื่องหมอกสักเท่าไหร่แต่กลับมีคนจับสังเกตไปที่รถของสรยุทธที่เป็นรถปอร์เช่ซึ่งหลายคนก็ถามกันใหญ่เลยว่ารถที่ขับนั้นเป็นรุ่นไหนและดูราคาคงน่าจะเฉียดหลัก10 ล้านขึ้นซึ่งมีคนมาเดาว่าน่าจะเป็นปอร์เช่เมแคนเพราะดูจากหลังคาสูงไม่ติดหัวและหน้ารถน่าจะสูงพอสมควรไม่เหมือนรถสปอร์ตที่โหลดต่ำแต่ก็มีบางคนนำรูปเก่าขณะที่คุณสรยุทธขับรถมาเทียบให้ดูและคาดจากหน้าปัดรถคาดว่าน่าจะเป็นปอร์เช่คาเยนมากกว่าหรืออาจจะมีทั้งสองคันก็เป็นได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ